วันที่ สาม ตุลาคม หกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชลงนามโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีโดยมีรายละเอียดระบุว่าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมแก่อาณาประชาราษฎร์ตลอดรัชสมัยของพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อความวิวัฒน์พัฒนาของชาติบ้านเมืองเป็นคุณประโยชน์อเนกอนันต์และยังความผาสุกร่มเย็นแก่ผองพสกนิกรชาวไทยพระเกียรติคุณเป็นที่แช่ซองก้องประจักษ์ทั้งแก่ปวงชนชาวไทยและนานาอานประเทศแม้การเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันพสกนิกรทุกหมู่เหล่ายังล้วนคำนึงถึงด้วยความสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างไม่รู้ลืมเลือนเพื่อให้วันคล้ายวันสวรรคตเป็นวันแห่งการร่วมรำลึกและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แอแห่งพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่แผ่นดินประกอบกับวันที่ สิบสาม ตุลาคม พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคตครบเจ็ดปีหรือสัตมวรรษรัฐบาลจึงได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยเกี่ยวกับการกำหนดชื่อวันคล้ายอันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระดำริประทานชื่อวันดังกล่าวเพื่อประกอบพระบรมราชวินิจโยว่าวันนวมินทรมหาราชอ่านว่านวมินทรมหาราชแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่การนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาจึงกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชบัดนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับทราบการกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคม ของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราช ราชกิจจานุเบกษาประกาศให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นวันนวมินทรมหาราช